สวัสดีทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พบกับรายการ
หอ
หอพักชายล้วน
ชายล้วน เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
พวกแกวันนี้เราต้องไปทำงานกันโว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ก็คือหลายๆคนน่ะหลายๆคนอีกแล้วอะ
ครับ ใช
ไม่มี่ใครอยากรู้หรอกแต่อยากทำคือเราจะพามาดูกันว่าพี่ๆเนี่ย
เวลาไปทำงานหรือว่าไปเรียนไปแบบเฮ้ยผู้ชายไปเตะบอลชอบพกอะไรออกไป
เออใช่ เวลาเราจะออกจากหอพักชายล้วนเนี่ยไปมหาวิทยาลัยหรือว่าไปทำงานเนี่ยเราจะพกอะไรไปบ้าง
เออก็เลยจะเอาให้พี่ๆเนี่ยเอากระเป๋าที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็เอาของเนี่ยมาเปิดดูกันเราจะไปดูกันว่าในกระเป๋าพี่ต่อจะเจอคอนดอมหรือเปล่า
ต่อ อืม เฮ้ย
แรงมาก
ก็เธอมันเป็นเสือ <laughs> หรือว่ากระเป๋าพี่บูมจะมีเจลหรือเปล่า
อุ๊ย
เจลเซ็ตผมม
เอ
ถูกต้อง
าเดี๋ยวไปดู
อ
ที่ไม่มีผมให้เธอ
กัน <laughs>
เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดเริ่ม
ยกขึ้นมาเลยไหม
มาเริ่ม
ยกขึ้นมาเลย
เออรวยมากเลยครับ โอ้โห
มีชื่อสลุงสลัก
ว้าย เฮ้ยเธอมันเป็นรุ่น limited อ่ะพี่ต่อ
ทำไมพวกเธอถึงเป็นไฮโซ
แหมเธอก็มีแต่เธอไม่ได้เอามาเธอสร้างภาพ
เออ ของเธอก็คือแบบว่าแอมเมดหรือเปล่า
ถูกต้อง
ไม่ใช่ของฉันเป็นโอ๊กลี่
มาเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งกระเป๋าเนี้ยเป็นกระเป๋า
มา
ครับ
ที่ฉันใช้ตลอดตอนที่ฉันไปทำงานไปอีเวนต์เพราะมันจุของได้เยอะดีแล้วมันก็ทนแล้ว
เออจริงใบนี้ดูเข้ากับเธอ
แล้วมันก็รู้สึกว่าฉันอะชอบกระเป๋าที่เป็นผ้า
อืม
แล้วมันก็ออกยี่สิบสองมาพอดีฉันก็เลยเออควรจะตำแล้วแหละก็เลยตำมาแล้ว
อืม ของฉันก็เป็น Dior Tote ไงจำชื่อรุ่นไม่ได้
แล้วก็สลักชื่อภัทรากุล
สลักชื่อต่อภัทรกุล
สุดยอด
อันนี้ไม่ได้ซื้อในเน็ตสองพันห้าร้อยนะ เซียน Dior จริงๆ
<laughs> เธอบุลลี
เอ้า นี่มันไม่ใช่ดีออนนี่มันเป็นมันสระไอมันผิดนี่
มันเป็น มันเป็นออดีนี่ที่ต่อไม่ได้นะแบบเนี้ยกรมสรรพากรเข้านะ
เธอจะ
เข้าเธอ
<laughs> อ่ะของเธอล่ะ
อ่ะ
ของฉันเหรอนี่ไงเป็นเป้ง่ายๆสบายๆของโอ๊กลี่
อุ้ยคนรวยเขาก็ใช้ชีวิตแบบสมถะเนาะ
จร
ฉันร้องไห้
ิง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละวันที่ไป
อ่ะ
อืม
อีเวนท์ทุกคนพกอะไรกันบ้าง
ฮะนี่ไปอีเวนต์เหรอเอาของฉันไปเอา
ฮะ
ทำงาน
ทำงาน
ก็ทำงานของคนแต่ละคนไม่เหมือน
ทำงาน
เออโอโอเค
กันที่ต่อส่วนใหญ่ไปทำงานอะไรนะ
ก็ไปทำงานแบบว่าบริหารบริหารก็จะมีโน้ตบุ๊กส่วนตัวแต่ว่าเป็นคนไม่ใช้ Apple แล้วก็เป็นคนไม่ใช้ไม่เปลี่ยนโน้ตบุ๊กเพราะว่าอันเนี้ยมันสวย
อืมอันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะเออดูแบบเก๋เนาะ
เอช พี Hewlett Packard
เออมันดูแบบแพงเนาะ
ก็คือไม่เปลี่ยนถึงแม้จะเจ๊งยังไงก็จะไปซ่อมเพราะว่ามันดูสวยเวลาเราหยิบมาใช้เนี่ยมันก็เสริมบุคลิกของเราเพราะว่าเราไม่ใช้คอมที่พัฒนาเราใช้คอมที่สวย
<laughs> ไม่เน้นฟังก์ชันเน้นหน้าตา
ใช่แต่ตอนเนี้ย
แฟชั่นเท่านั้น
คือช้ามากแต่ก็ใช้อยู่เพราะมันสวย
เออ
ด้วยความที่ฉันเป็นลูกสาวสตีฟจ็อบส์อะเนาะ
อืม
ก็มีแต่ Apple อะ Apple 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 หมดเลยเพราะว่า
เลิศอ่ะเดี๋ยวฉันหยิบหมวดเดียวกัน
เรามาแล้วก็กล้วยต้มเธออยู่ไหน
อยู่ในสวน
ภูมุก
คือน้องอ่ะเป็นคนที่ใช้ iPad คุ้มมาก
เออเลิศ
แล้วก็ใช้ iPhone ซึ่งงานทุกอย่างของเพจน้องเนี่ย
อืม
ก็คือใช้ iPhone กับ iPad หมดเลย
อุ้ยเธอ productive
แรง
คือเอาจริงๆ ถ้าตอนนี้มีพานพุ่ม มีพานบายศรี ฉันจะเดินคุกเข่าไปกับสตีฟ จ็อบส์เลยที่ทำให้มี iPhone แล้วก็ iPad ขึ้นมา เพราะว่าถ้าไม่มี iPhone iPad ในวันนั้นก็จะไม่มีฉันในวันนี้
อ้าวแต่เมื่อก่อนเห็นมึงบอกว่า Samsung Flip ดีนี่
จริงถ้าพูดถึงอุปกรณ์การทำงานฉันก็จะใช้เหมือนเธอเพราะฉันใช้ iPad แล้วก็
เลิศ
iPhone
iPad ฉันก็มีจ้ะฉันควักมาเลย
ว้าย
ว้าย
พี่ต่อมีหมดเลยอะ
เธอเป็นไฮโซท่านหนึ่ง
ไม่ใช่ อะ
ต่อไปของเธอเป็นอะไร
ต่อไป
ของฉันเหรอของฉันก็เป็นกล้อง vlog
โอ้
ที่แบบ
ว้ายไหนไหนคนถามเยอะมากว่าเธอใช้อะไรถ่าย vlog
อยู่คู่เวรคู่กรรมมาดูสิแบบ
เพราะว่าหน้าเธอสวยมากเธอใช้อะไร
ดูดิมันแบบสภาพแบบบิ่นหมดแล้ว เป็น Sony แซด
เออ
วี วัน อันเนี้ยไลน์ไปถามน้อง Echo ดี เอ็ม ไปถามในในใน TikTok ว่าใช้อะไรเขาก็บอกมาบอกบุญว่า Sony แซด วีวัน
อ๋อ
มันดียังไงไหนไหน
มันดีเออ
มันก็เนี่ยมัน
ขยับสิ
มันก็จะแบบปรับผิวให้ให้กระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้นวลมันแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยก็สะดวกสบายเงี้ยก็เป็นกล้องหลักที่ใช้ถ่ายงานเลยแต่ถ้างานใหญ่ๆก็จะมีกล้องใหญ่
อ่าฮะ อืม อืม
ถ้าใครอยากได้กล้องที่แบบถ่าย vlog เธอก็แนะนำโซนี่ใช่ปะ
Sony Z แต่ตอนนี้มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วอันนี้น่าจะไม่มีขายแล้ว
ของฉันก็จะมีถุง makeup ที่บอกเลยว่าทุกงานไป
อืม
เพราะว่าวันไหนถ้าไม่พกลิปเหมือนไม่ใส่กางเกงใน
อืม
อืมฮะ
เออ เพราะว่าเป็นคนที่ปากแห้ง แล้วก็ต้องทาลิป
อืม
แล้ววันนี้เธอใส่กางเกงในหรือเปล่า
บ่อยๆใส่เพราะฉันพกลิปมา
อ๋อ
ที่สุด
เออนี่
อืม
อันลิปที่ฉันชอบมากๆก็จะเป็นอีซ่าสีอ่ะศูนย์หก
สีออกตุ่นตุ่นเนาะ
ที่น่าจะหมดไปแล้วมันจะเป็นสีปากสวยธรรมชาติ
เอ้ยไม่ตุ่นตุ่นสีออกม่วงม่วง
อืม เวลาทาแล้วมันจะสวยธรรมชาติ แล้วอีกลิปหนึ่งที่เป็น signature ของฉันก็คือตัวปันปุริ
เออใช่เป็น
อืม
อันนี้ดีมาก
signature ของเธอจริง
แล้วฉันก็จะมีแป้งเอาไว้เติมหน้าระหว่างวัน เพราะว่าแบบหน้ามันจะชอบมัน ก็จะมีชูเอมูลาแล้วก็แป้งประมาณเท่านี้ของบ๊อบบี้บาวเอาแบบไป tap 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 tap
เลิศเธอมันเลิศ
อืม
ไหนพี่พี่ภูมิอะไรต่อ
เกิน
ของพี่อันนี้อันต่อมาเดี๋ยวนะ
ของเธออะไรล่ะนมเหรอ เอานมมาดูสิ เอานมออกมาดู คนอะไรพกนม
เออ
ของฉันอุปถ้ามาในโซนอุปกรณ์ทำงานก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นก็คือนี่
อะไรอ่ะปืน
อะไรอ๋อ
อุ๊ยดิวโด
ดิวโด
ไม่ใช่ มันคือ dermoscopy หรือว่า dermoscope เอาไว้ใช้ทำงานเนี่ยมันเป็นกล้องที่เอาไว้ใช้ตรวจพวกผิวหนัง แล้วก็เอ่อเอาไว้ดูผิวหนังในระยะที่ใกล้มากขึ้น
อืม
มันก็จะเปิดไฟได้ ซึ่งก็จะมีโหมดหลายๆโหมดที่เอาไว้แบบเออส่องดูนะดูไฟดูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะช่วยในการใช้การวินิจฉัยให้ดีมากยิ่งขึ้น
เลิศเกินลิลดา
เออ
อ่าไหนๆเธอก็หยิบกระเป๋า makeup ขึ้นมาแล้วฉันของฉันก็กระเป๋า makeup แต่ว่าฉันชอบใช้ถุงเยินๆแบบเนี้ยคือข้างใน
เธอพกไปเยอะจังหวะพี่ต่อ
แต่ว่าจะบอกว่าฉันมีกระเป๋า makeup แยกอีกอันนึงเป็นอันใหญ่ก็จะมี
อืม
ทำไมเธอถึงเออเธอถึงจัด
ก็จะมี cushion
section ได้ดีมาก
ก็จะมี cushion ตอนนี้มี Clé de Peau Gucci อ่ะแล้วก็แป้งฝุ่นของ
อืม
Dior
อืม
แล้วก็มี base ของ Bobbi Brown primer แล้วก็อันนี้อะไรอะ blush on ของ Gucci ก็ฟองน้ำ
อืม
Beauty Blender highlight blush on รองคือฉันจัดมั่วๆเพราะฉันมีกระเป๋า makeup อีกอันนึงอะ
เออเออ
อ่ะแล้วก็คอนซีลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยหมด
นี่คือ
นี่คือเป็น
ใช้ในชีวิตประจำวัน
นี่คือ junior ของฉันแล้วจ้ะ
จูเนียร์เธอมันตัวแม่อย่า
เซตเล็ก
เพราะว่า
ต่อ
ที่สุด
เพราะว่าเซตใหญ่เนี่ยจริงๆมีคลิปแย่เป็นคลิปเดียวแบบ unpack กระเป๋าที่กระเป๋าเครื่องสำอางแต่เฉพาะแต่งหน้าที่พกไปทำงานทุกวัน
วาย เลิศไม่ไหว
ก็ไปประมาณนี้เออ
ของน้องเหรอต่อมาของน้องก็น่าจะเป็นแบบเอ้ยอุปกรณ์ช่วยชีวิตเป็นแบบเอ้ยถุงที่แบบเป็นนาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับอะไรแบบเนี้ยอยู่เอาไว้แบบ
อุ๊ย
เฮ้ยเธอพกนาฬิกาไว้แต่เธอไม่ใส่เหรอ
พกตลอด ไม่ใส่
ก็เผื่อ
อ๋อ
เพื่อเปลี่ยนเพราะว่ามีเออเนี่ยใช
เผื่อเผื่อเผื่อเราโลนไงเผื่อ่เราโลนไปไง
อันนี้ก็จะเป็นตัว Cartier เป็นวินเทจ
ว้ายเธอพก Cartier เป็นสำรองเลยเหรอ
ใช่ ใช่ Cartier วินเทจ
เธอเป็นไฮโซตัวแม่
อันนี้ก็จะเป็นตัว Cartier ที่เป็นแบบ
อุ๊ยเธอรวยอ่ะ
กำไลน่ารักน่ารัก
เอออันนี้เป็น Trinity Ring
เธอรวยอ่ะ
ไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ฉันไม่ได้ตอนแหลนะฉันพกไว้ตลอดในกระเป๋าเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่แบบชอบรีบออกจากบ้านแล้วก็แบบไม่ใส่อะไรไปอ่ะ
อืม
เธอรวยอ่ะ
ไม่ได้รวยนี้ฉันเช่ามา
อ๋อเออ ทำไมเธอกลัวสรรพากรลงเหรอ
<laughs> ใช่
ต่อถ้าพูดถึง skincare ใช่ไหมที่ยัดไว้ในกระเป๋าเลยนะก็จะมีอันนี้ เยอะมาก
อุ๊ยเธอสกปรกมาก
โอ้เธอพก La Roche-Posay Cicaplast Balm บี
เราก็
ไฟว์ Plus ไว้ทำไมสปอนเซอร์เข้าหรอคลิปนี้สปอนเซอร์ไม่ได้เข้านะ
ไม่ใช่แต่เธอหยิบมาใช้เธอแบบว่า
แล้วก็มีอันนี้
ว้ายเธอพกวาสลีนไว้ทำไมภูมิ
ทำไม
เธอเปลี่ยน position เป็นแบบนั้นแล้วหรือ
ไม่เป็นไรเป็นคนชอบทาปากอ่
โอเค
ทาปากแล้วก็
า ภูมิพกอะไรอ่ะ
ภูมิเธอต้องทำความสะอาดน้องหน่อยนะ
ทำไม
ภูมิพกอะไรอ่ะเหมือนเด็กประถมพกของเลย
อ๋อแล้วก็มีครีมกันแดดเอาไว้เพื่อเติมระหว่างวันนี่
เลิศ
เออ
กูสงสารยูเซรินกับลาโลแล้วนะจุดนี้เพราะว่าสภาพมึงหยิบของ
เออ
มัน
เขามาโชว์สภาพโทรมมาก
มันใช้ใช้ใช้
เอาเอามัน
ไม่ภูมิ
ไง
มึงมีอะไรอีกมึงอย่าแอบสิ
อะไร ภูมิอะไร
ภูมิขวดน้ำอะไรภูมิ
อ๋อนี่คือที่ฟิตเนส
ใช่นี่คือ
ไม่ฉันเห็นอันนึงฉันเห็นอันนึงภูมิไม่
เดี๋ยวอะ อะไร
ฉันเห็นเธอขยำอะไรเนี่ย
ยอมเอาออกมา ภูมิภูมิพกขยะ
ภูมิ
ไม่ใช่อันเนี้ยจุบจุบที่โรงอุ้ยไม่ใช่
เธอพกอะไรไว้เต็มไปหมดเลยอ่ะพี่ภูมิ
อันเนี้ย จุบมาตอนเช้าจากตอนไปงานมาแล้วมีหลอดพกไว้เพราะว่าแบบเผื่อเวลาที่แบบกินน้ำกินอะไรแล้วมันไม่มีหลอดไงเพราะว่าปกติแล้วอ่ะเป็นคนไม่ชอบดื่มจากปากขวดเพราะว่าเดี๋ยวแบบบางทีมันแบบ
เธอผิดกับพี่ต่อเลยพี่ต่อไม่ชอบรอดพี่พี่ต่อชอบดื่มจากขวดเลยเพราะพี่ต่อ
ฉันชอบดื่มจากก๊อก ฉันชอบดื่มจากก๊อก
พี่ต่อชอบอม
ชอบอม พกไว้สามอันง่ายๆอันเนี้ยเอาไว้แบบทามือถ้าเกิดว่าแบบล้างมือเมื่อไหร่ก็จะทา
เออ
อืม
ตัวนี้ไว้ให้มันชุ่มชื้นส่วนวัสลีนเอาไว้ทาปาก
อันนี้ทามือได้ด้วยเหรอ
ใช่นี่ทามือได้
ได้อันนี้ทาได้ทุกส่วนของร่างกาย
ดีมาก แล้วก็กันแดดก็นี่ไงเออเอาไว้แบบเติมเพื่อถ้าเกิดว่าแบบ
อ่า
ต้องเติมระหว่างวันก็จะง่ายๆสามอย่าง
อ่ะต่อ
อ่ะต่อ
อ่ะต่ออ่ะ
เอาของฉันเลยละกันอีกอย่างหนึ่งที่ฉันพกไปตลอดขาดไม่ได้คือแว่นเพราะว่าฉันน่ะทำเลสิกมา
เฮ้ยฉันก็มีแว่นเหมือน
อุ๊ย
ฉันจะชอบมีแว่นกันแดด
กัน
อ่ะ
เวลาออกแดดจ้า ฉันจะต้องใส่แว่นไว้ ซึ่งแว่นของฉันอันนี้คนถามเยอะมาก
ที่สุด
อันนี้คือ Gentle Monster นะ ของเกาหลี
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ฉันมีคือเป็นของ
เลิศ
Chanel
เธอเป็นไฮโซไฮซอ
อืมเธอเป็นไฮโซเออแต่ว่านี้เข้ากับเธอ
อันนี้เข้ากับฉัน ถ้าไหนฉันอยากแบบนี้ อันนี้ก็เข้า โอเค
ของฉันจะเป็นกระเป๋าสารพัดนึกกระเป๋าคลาสของ Dior ก็คือทุกจะใส่แบบกากันกากระมงกระมังอะไรไว้ในนี้ก็เพิ่งไปซื้อกุชชี่มาก็เอาใส่ไว้ในนี้เพราะไม่มีที่ลงแต่ว่าจริงๆเนี่ย
เรียกว่ามันกระเป๋าได้เหรอ เธอยัดแบบ
แต่ก็จะมี cushion ของ Laneige ที่มีติดไว้แว่นกันแดดเพราะฉันไปทำเลสิกมาฉันจะ
อ่า
ที่สุด
เลียนแบบเธอ
เออ
อืม
แล้วก็ในนี้ก็จะมี hand cream ของ Clarins มีน้ำหอม Yves Saint Libre แล้วก็
เธอมันคือตัวแม่ตัวพ่อตัวมารดาตัวบิดา
แล้วก็มีกระดาษซับหน้ามัน
ไม่แล้วก็มีถุงยาง
ไม่ม
วายีเธอหยิบมันออกมา
ไม่มีแล้วก็มีที่อะไรนะ
ไม่มี
ไหมขัด
แผ่น
ไหมขัดฟัน
ฟัน
ฟัน
แล้วก็มี gift voucher ของเดอะมอลล์
แล้วเธอไม่ใช้
คนเลียวอ่ะคิวเนี้ย
แล้วก็
ลิฟต์ชายแท้ที่เป็นประเด็นอยู่
เออรีบที่จะต่อโดนทัวร์ลง
เออ
แล้วก็อะไรอ่ะน้ำตาเทียมแล้วก็น้ำมันบำรุงจมูกเล็บอ่ะ
เออ
อืมใช่
ฮะ
แล้วอันที่เช็ดแว่นอันนี้
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
ที่ทาจมูกเล็บ
อาฉันบริจาคให้เธอ
ชูมาก
อ่ะแล้วก็มีเล็บของจองแซมมุนแล้วก็ lip oil ของ Dior
ที่สุด
กูเยอะมากเอาวิโดนไหมแล้วมีอะไรอีกอ่ะอ๋อ hand cream มีอีกอันนึง
แล้วก็มีพวกยาเยอะอะไรเนี่ยอ๋อที่บำรุงจมูกเล็บนี่ก็มีอีกอันหนึ่งนะเนี่ยปากกา
ยาอะไรอ่ะ
เธอมีเล็บกี่เล็บเธอจะบำรุงกี่สิบอัน
เออ
เธอเป็นทศกัณฐ์เหรอ หรือว่าสัมมนักขา
อายายภูมิต่อแล้วบอกนี้ฉันจะเก็บไปด้วย
อ่ะ
เพราะว่าฉันของเยอะ
เธออย่าดูเดี๋ยวโดนกันเดี๋ยวเจอกางเกงใน
ไม่เธอเปิดไหนไหนเธอจะเปิดแล้วเธอก็เปิด
อ่ะเอาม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 า ฉันก็มีที่พกไว้ก็นี่นี่ไง
ว้าย ใคร
กางเกงว่ายน้ำ
เธอพกกางเกงไปดาวไว้ในกระเป๋าเหรอ
เพราะว่าเวลาไปเผื่อไปฟิตเนสไงแล้วก็มีนี่ไงแว่นว่ายน้ำอันนี้คือพก
อุ๊ย
เออโอ้โห
ตลอดเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบอยากไป cardio ก็จะได้เข้าเข้าฟิตเนสทันที
กินก๋วยเตี๋ยวยังกินทองสมิธเลยเรากินปอประทีป
หล่อเยาภูมิหรอ
เธอคือ อันนี้ของเธอไม่ใช่กระเป๋าฉันหรอแล้วก็มี
เลิศว่ะ
มันเปรียวมันเปรียวมาที่ฉันจ้ะ
นี่ไง มีนี่ถุงมือฟิตเนสเอาไว้เข้าฟิตเนสเหมือนกันเซตเดียวกัน
ภูมิ เธอไม่มีกระเป๋าฟิตเนสแยกหรอ
หอมที่เลย ไม่มีรวมทุกอย่างกอง
เธอเป็นเด็กสกปรกอ่ะเนี่ยทำไมเธอไม่ทิ้งขยะอะเต็มกระเป๋าเลย
กองไว้ได้ดี
ไม่ภูมิเธอ
ภูมิโตไปเป็นอาจารย์ลูกศิษย์เธอมาดูคลิปเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไง
เออ
นี่ถุงเท้า งงปะ
อ๋อกูรู้ละอันนี้มาจากไหน
แล้วมึงก็เอาถุงเท้ามาทาหน้า
มันทาหน้า
ไม่มีถุงเท้าไว้เผื่อแบบฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีนี่เออปากกาเอาไว้แบบเผื่อฉุกเฉินใช้เขียนง่ายๆอ่ะไปที่เธอต่อ
เออ
ยังไม่หมด
บ้างเดี๋ยวก่อนยังไม่หมด
อายายเต่าอะไร
ของฉันก็ไม่มีฉันก็จะพกหมวกไว้
อุ๊ยขนาดหมวกยังซีลีน
เธอเป็นไฮโซ ทุกอย่างของเธอก็คือแบรนด์เนม
เป็นแบรนด์หมด เลิศ
แล้วก็ฉันก็มีอีก ฉันจะมีอันนี้ไว้ตลอดเวลาฉันไปงาน ตัวนี้ก็คือตัว Observe เป็นตัวที่ฉันชอบมากๆเลย
เออ
เออ
ยังไม่หมดก็จะมีกระเป๋าตังค์มีกระเป๋าตังค์
ไหนเธอดูเอามาดูสิ
อุ๊ยกระเป๋าตังหรูไม่ไหว
ไฮโซแบบโบแดงขั้นใหญ่อ่ะเธอ
จริง
แน่นอน
น้อง
ดูหรูมาก
เพราะฉันเช่า
สาว
อันนี้
มา แล้วก็จะมีลิป
เลิศ
ที่สุดแห่งความหรูหรา
มีลิป ลิปจองชามุน อันนี้เป็นปัดแก้มได้ทาปากได้
เออ
แล้วก็มีลิปบาล์มของตัวนี้เมนทอลทามอีก
ของเมนโทลาทัม
แล้วก็จะมีแมส มีแบตสำรอง
นี่แพ้เธอใช้มากี่ร้อยครั้งแล้วทำไมมันถึงได้มีขนอะไรเต็มไปหมด
แมส ขนแมวฉัน
อ๋อของฉันก็จะมีมือถืออีกสองเครื่องฉันจะพกมือถือสามเครื่องอันนี้จะเป็นคุยส่วนตัว
ฮะ
แหมเธอเก็บลูกค้าเรียบเลยนะ iPhone Samsung เธอพกแบบเนี้ย
เออ <laughs> อันนี้อันนี้คุยส่วนตัวอันนี้คุยงานแล้วก็อันนี้ก็จีปาถะ
เออ
ไม่อันนี้ไม่ได้คุยงานอันนี้ไว้คุยอย่างอื่นนะ
อะไรอย่างนี้ อ้าย
แล้วลงกรุ๊ปไลน์นั้นน่ะที่เธอเอาไว้ฉันดูวันก่อนอยู่เครื่องไหน
<laughs> อยู่ในนี้อยู่ในนี้
อ๋อกรุ๊ปไลน์ที่แบบคุยเอเจนซี่หรอ
เออที่เธอไว้
ถ้าใครอยากรู้ความลับพี่ต่อต้องขโมยเครื่องนี้
แล้วก็มี power bank สอง
ฮ
ฮ
ลูก
ะ
ะ
เพราะว่าฉันเป็นคนไม่มีระเบียบวินัยบางทีลืมชาร์จแบตก่อนนอนเพราะฉัน
อ๋
อ่
ชอบเล่นมือถือ
อ
า
แล้วก็จะมีกระเป๋าแบบนี้เป็นเป็นรวมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอส ดี card แล้วก็แบบ
ฮะ ทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
เอส ดี card แล้วก็ที่จุ๊บต่างๆจุ๊บ card reader อะไรอย่างเงี้ยจะรวมอยู่ในอันนี้
โอ้โหเธอมีทุกอย่างในโลก
เออแล้วก็จะมีไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออ external external hard disk
ฮาร์ดดิส ก์ พี่ต่อเธอพกอะไรวะ
ไม่เพราะเผื่อเมมเต็มฉันก็จะถ่ายโอนเลย
ไม่ที่ฉันเห็นแบบเลขาเธอช่วยถืออะไรแบบเนี้ยกระเป๋าใบเนี้ยเธอพกมาขนาดนี้ทุกวันเลยเหรอ
ปกติฉันพกสี่ใบจ้ะฉันใช้ชีวิตอยู่ในรถตู้ไง
<laughs> อ๋ออ๋อ
เออแล้วก็มีกระเป๋าตังค์อีกใบหนึ่งคือ
กระเป๋าตังของอะไรไหนดูหน่อย
ปกติ ปกติฉันใช้หลุย
ไว้ปาดา
ไฮโซ ไฮโซ
ไม่ฉันใช้หลุยสีขาวแต่อันเนี้ยเอาไปปารีสแล้วยังไม่ได้
อ่
unpack ออกมาเลย
ขนาดเงินยูโรเธอยังอยู่ในนี้เลยอะ
า ยังอยู่
แล้วยังดองถึงทุกวันนี้
ไว้อันนี้หน้าเก่าพี่ต่อ
อันนี้น่ากับ
อะไร
หน้าเก่าพี่ต่อ
เธอระวังนะ
อ่า อ่าฉันเหลืออีกสองชิ้นแค่นั้นแหละ
ไม่ฉันปิดเลขให้หมดแล้วอุ้ยเธอก็สวยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเนี่ย
ฉันสวยอันนี้ฉันทำจมูกแล้วแล้วก็มีที่ชาร์จแบตปกติพกเยอะกว่านี้แต่มันติดมาอันเดียวแล้วก็
เออที่สุด เออ
อ่ะนี้แล้วก็
มันไม่เหมือนช่องเปิดกระเป๋าแล้วอ่ะไม่สวยเหมือนคนอื่นเลยอ่ะพี่ต่อดูของที่พวกเราโพก
แล้วก็ ไมโครโฟนโอ้ใช้หมดแล้วจ้าอ๋อแล้วก็มีทิชชู่แล้วก็บีบงานเอเลมิต
มาของฉัน
<laughs> คนเลียว ไหนของเธอพี่ภูมิ
item สุดท้ายก็คือนี่กระเป๋าตังค์กับ AirPods
อุ๊ย
เดี๋ยวนะ
มันสุดท้ายไม่จริงว่ะพี่ต่อ
มันสุดท้ายไม่จริง
มันมุบมีป่ะเธอเธอไป
อ๋อเป็นมุกมิด
เธอไปดิมันสุดท้ายไม่จริง
ไม่แล้วมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว
พี่ภูมิ
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วมีแต่ขยะแล้วหมดแล้ว
เธ
เออไม่มีอะไรแล้ว
อเธอต้องเอามาเปิดให้หมดดิฉันจะเปิดหมดเลยข้างหน้าข้างหน้า
เออแล้วหมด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 แล้ว
ข้างหน้ามีพระด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดู
ก็พามา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีแบบเครื่องมูเครื่องรางอะไรอย่างเงี้ย
เอาก็เปิดเลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ศักดิ์สิทธิ์เปิดแล้วห้ามให้คนอื่นเห็น
นี่อันนี้ก็คือสิ่งที่เราไปควักมาจากกระเป๋าพี่ภูมิได้ ภูมิเธอพกขยะไว้ทำไมอ่ะ
เออภูมิเธอพกขยะทำไม
มันเป็นพวกใบเสร็จหลอดเป็นคนชอบเก็บหลอดมากเลยเพราะว่าเผื่อใช้แบบสมัย
ทำไมเธอไม่ทิ้งอ่ะ ไม่
แล้วเนี่ยล่ะ
หลอดอย่างนี้มึงเอาไปดูดอะไรได้อีกมันรั่ว
เออ
คือมันอยู่ในกระเป๋าแล้วมันทับถมไง
เนี่ยแล้วใบเสร็จแบบเนี้ยมึงจะไปทำอะไรได้พี่ภูมิ
นี่คือตอนเธอเป็นปุ้งยิงใช่ไหม
<laughs>
ไม่อันนี้เอาไว้เผื่อไว้เป็นแผลไง
อ๋อเธอพอ
ไม่เป็นมันเหลือแต่ซองมันเหลือแต่กล่อง
อันนี้ในไทยหรอ
ใช่ใช่ใช่ในไทยแบบเอาไว้แบบกันฉุกเฉิน
ในคล้ายแบบรูดซิป
อ๋อ
กันตายรูดซิปปรึชแล้วก็จบ
แล้วก็ กระเป๋าอันนี้เหมือนแบบว่าไปเก็บค่าเช่าแผงอะ มี
<laughs> คนรู้โอ้โห
ฮูตุงมาก แต่โอ้โหบัตรวิสตอม
ปาสิดอมวะคนรวยของจริงอ่ะ
โอ้ย คนรวยของจริง
เออ
เออ
<laughs> คนรวยของจริง
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อุ้ย
โอ้หน้ามันเมื่อก่อน
อุ้ย
เออ
ยังไม่หมด พี่ภูมิไม่ยอมเปิดหมดอ่ะทุกคน
ใช
หมดแล่้ว
อุ้ยแต่ว่ากระเป๋าพวกเราก็สมกับการเป็นชายแท้อยู่นะเนี่ย
กับการเป็นชายแท้บล็อกเกอร์
ถูกต้อง
ที่สุด
เธออันนี้ฉันพกจริงๆนะไม่ได้ mock up
ไม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฉันพกจริงๆ ไม่ได้มองอัพฉันไม่ค่อยพกอะไร
เพราะปกติอ่ะฉันฉันจะมีกระเป๋าแบบสามสี่ใบนี่จริงๆมีในรถอีกนะเนี่ยพอจะได้แก่นสารจากคลิปนี้ไหมครับ
ก็ได้ ก็คือคลิปนี้อาจจะแบบไม่สวยงามเหมือนคนอื่นนะทุกคน ก็คือเป็นกระเป๋าที่พวกเราแบบใช้แบบ real ๆเลย
เรียวๆคนอื่นก็จะแบบว่า
ฉันว่าของพี่ภูมิเนี่ย real สุด นี่หรอเป็นกระเป๋าที่เธอสะพายไปบ่อยๆอ่ะ
ใช่เป็นแบบง่าย
อุ้ย เธอคิดดูถ้าลูกศิษย์เธอมาดูอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง
อันนี้อะไรช้อนไอติมเหรอ
เออจอดไอติม มีอะไรอยู่ข้างหน้าขอดูหน่อย
อ่าอันนี้ เธออันนี้ดีมากฉันซื้อมาจากญี่ปุ่น
ๆเออมันคืออะไรไหนเธอแนะนำดิ
มันเนี่ยเธอถ้าแว่นเธอมัวแบบมันเป็นมันเป็นพวก
เออ
ไขมันเยอะๆอ่ะอันนี้ฉันดีฉันไม่มีเลนส์เธอก็
ของฉัน
หน้าข้างหน้าข้างหลัง ครูเธอชอบสอดใส่เหรอ ไม่เธออย่างนี้ข้างหน้าข้างหลัง
เดี๋ยวพี่ต่อใส่หลายๆคนถามว่าพี่ต่อใส่แว่นทำไมแว่นพี่ต่อไม่มีเลนส์นะทุกคน
นี่เลยไปทำเลสิกมาแล้วจ้า
แล้วทำไมเธอต้องใส่แว่น
ไหนเธอเอามาดูสิ
ฉันชอบใส่แว่น
เธอแต่มันดูมันดูแบบหยามากเธอจะเธอจะปาดในแว่นจริงๆหรอ
อย่างนี้ไง
แล้วไงต่อ
แล้วเธอก็ต้องเอาผ้าเช็ดเลนส์มาเช็ดเออเออผ้าผ้านี้
อ๋อขอบคุณ
เออผ้าเช็ด
แล้วมันจะใส่วิ้ง
อืม
เธอเอาไปสิฉันไม่ได้ใช้แล้วฉันยกให้
ทำไมเธอไม่ได้ใช้เลยเหรอ
ก็กูไม่ได้ใส่แว่นแล้วไงคะ
เออมันดีมากเลยอ่ะ
เธอเอาไปสิฉันยก
เออ
มา
ให้ฉันใช้ไปครั้งสองครั้ง
ขอบพระคุณคุณต่อพัทรกุล
มันก็จะแบบ ใส่วิ้งกำจัดคราบไขมัน
เปิดโลกมากเลยอ่ะ เหมือนฉันได้แว่นใหม่
ขนาดนั้นแต่อยากรู้ในกระเป๋านางนะว่ามีอะไรอีก
เอออยากขอดูหน่อยกระเป๋าข้างหน้า
ไม่มีแล้ว
ไหนว่าข้างหน้ามีพระ
มีอะไร เขางุบงิบนะทุกคนเขาไม่ยอมเปิดหรอกลองมาทายกันดูว่าในนั้นเขาเป็นอะไร
เออวันวันหลัง ใช่
เดี๋ยวเราจะไปแอบดูแล้วมาเฉลยให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่
เออ
อ่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ทำการเปิดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
กระเป๋าแบบชายล้วนไปแล้ว
ถูกต้อง มันก็ใช่จริงๆนะ เพราะว่ามันมีความรกมากๆเป็นกระเป๋าที่แบบใช้เอาไปทำงานจริงหลายๆคนก็อยากรู้ว่าพกอะไรกันบ้าง
ไม่ mock up ใดๆทั้ง
ใช่
เพราะว่าพี่ต่อเนี่ยเขาก็เป็นทั้ง
สิ้น
ดารา อินฟลูเอนเซอร์ บล็อกเกอร์ นักร้อง พิธีกรฟรีแลนซ์อิสระ
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
คุณหมอเจ้าของคลินิกนางแบบ
นางแบบนางแบบนางแบบ
นายแบบ
ครบก็คือเขาอยากรู้ว่าเธอจะพกอะไรไปบ้างนะอ่าสำหรับคลิปนี้เราก็จบลงกันเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าทุกคนก็น่าจะเห็นพอเป็นไอเดียไม่ได้หรอกเพราะเอาไปใช้ตามไม่ได้
<laughs> ใช่ก็ <laughs>
อืม
ทุกคน
อ้าวปกติคลิปแบบนี้คนเขาไม่ได้ดูไปใช้ตาคนเขาดูแบบเสือก
ไม่
คนเขาเข้ามาเสือกว่าเราพกอะไร
ไม่ ฉันจะไปตัดลง
<laughs>
นั่นแหละ ก็หวังว่าทุกคนก็น่าจะแบบมีอะไรบันเทิงใจให้ดูอ่ะสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปก็ขอฝากพี่ต่อ
เออ ต่อภัทรกุล
และ
ภูมิสูตรครับ
ทั้งสองช่องทางด้วย
และช่องหลักของเราก็คือช่อง E
B
E A
E A
A บ้าบอ ช่อง E B บ้าบอด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ลากันไปแล้ว
ใช่แล้วครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ